สวัสดีค่ะ อันปันทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาคัดลูกทุเรียนนะคะ พอพ้นระยะห่างแย้มาแล้วนะคะ แล้วเราก็แกะกำไรทุเรียนเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นลูกโตๆนะคะ เราก็จะมาคัดลูกเขาอีกทีนึงนะคะ ว่าลูกไหนทรงสวยไม่สวยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นการตัดลูกที่ขี้เหร่นะคะ ออกไปนะคะ ลูกไหนทรงไม่สวยนะคะ เราจะไม่เก็บไว้นะคะ
เนี่ยเอาไม่ได้เลยเนี่ยได้ลูกเดียวเนี่ยเนี่ยขี้เหร่ทั้งพวงเลย
ทรงบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะคะ เราจะไม่เก็บไว้นะคะ
แต่งลูกมา
เพราะว่าวันนี้เรามาแต่งลูกนะคะ เราจะมาคัดลูกที่สวยๆที่สุดนะคะ มองเห็นกันไหมคะ
จริงๆเอาแล้วได้ลูกเดียวนั่นเองอันนี้เลี้ยงเผื่อไว้ไง พวงก็ขี้เหร่ทุกพวง
ลูกนี้จะทรงสวยนะคะ ลูกนี้ ทรงตรงลงมาเลยนะคะ จะไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ จะไม่งอนะคะ มาชมการคีบทุเรียนนะคะ คือหรือว่าการคัดทุเรียนออกนะคะ คัดลูกไม่สวยออกนะคะ ลูกที่สวยเราก็จะเก็บไว้นะคะ หรือลูกที่เราดูแล้วว่าเหมือนเขาจะโตไม่ทันเพื่อนนะคะ เราก็จะคัดทิ้งนะคะ อันนี้ชาวสวนกำลังทำงานนะคะ กำลังคัดดอก เอ่อ กำลังคัดลูกนะคะ อันนี้คือลูกที่สวยนะคะ ทรงตรงเลยนะคะ ลูกเขาเริ่มใหญ่แล้วนะคะ อันนี้คือลูกที่สวยนะคะ
ดูเวลา
อันนี้คือกลุ่มที่ลูกสวยนะคะ เราก็จะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปเขาเริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเต้าลูกนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ